หวัดดีตอนเที่ยงจ้า ผิงแดดจ้ะ แดดแก่ๆ นี่ล่ะ ฉันเป็นคนบ่คือหมู่จ้ะ ยังหนาวอยู่ <laughs> ฉันก็เลยผิงแดด หมู่เขาอยู่ฮ่มจ้ะ แต่ก็พวกกีฬากะกางแดดก็มีเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มาหาเลาะ มื้อนี้มาหาเลาะจ้ะ มันอากาศดี ฉายเดี่ยวจ้ะ ฉายเดี่ยวตลอดนะจ๊ะ นั่งโดนบ่ได้ดอกจ้ะ มันก็แดดคือกัน มันก็สิไปหานั่งอยู่ร่มอยู่เงาคือกันแหละจ้า เพื่อนๆ คนไทยก็บ่มีบ่แถวนี้ ฮะ มีฉันคนเดียวนี่บ่ มีแต่เด็กน้อย พี่น้องป้องปาย เข้ามาเบิ่งน้ำพุกัน มาเป็นครอบครัวจ้ะ มาเป็นครอบเป็นครัว ตีแบดกันจ้ะ มาตีแบด ตีแบดเล่นออกกำลังกาย แต่ว่ามันกะเข้าฮ่มเพิ่นหนาว ออกแดดก็ร้อนหน่อยหนึ่ง โอ้ย นั่งตาหัก พิงแดด พิงแดดนะจ๊ะ หาหยังมานั่งกิน สวนสนุก สวนไอ้โคเอ็นตัวนี้ นั่งกินได้จ้ะ ซื้อหยังมานั่งกินก็ได้ ส่วนมากสิพาลูกพาเต้าเข้ามานั่นล่ะ เข้าฮ่มก็ได้อยู่ดอกจ้า ร่มบ้างแดดบ้างนะจ๊ะทุกคน แดดอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะทุกคน ต้องเข้าร่มเข้าเงาบ้างนะจ๊ะ เบิ่งข้างบนร่มรื่นบ่จ๊ะ หินก้อน หินศิลาจารึก เบ้อเริ่มเลยจ้ะ เด็กน้อยเล่นน้ำ บ่ต้องไปไกลจ้ะ ใกล้ๆ กลางใจเมืองจ้ะ กลางใจเมือง ของเมืองนี่จ้า โอ้ย อากาศดีจ้ะ อบอุ่น อบอุ่น ญี่ปุ่นเขาก็เลิกใส่แมส ใส่ไอ้มาสก์อันนี้แล้วล่ะจ้า แต่ว่าฉันก็ยังบ่ทันเลิกดอก มันยังชินอยู่ ฉันใส่มาสก์แล้วฉันมั่นใจจ้ะ <laughs> ใส่มาสก์แล้วฉันสวย <laughs> ถอดมาสก์แล้วฉันดูไม่จืด โอเคเด้อจ้ะ มีหยังดอกจ้ะ เป็นนางป่านางไม้มื้อนี้ ว่ามันตก สวนสาธารณะ มีเด็กน้อยเล่นอยู่พุ้น จ้อมแจ้มจ้อมแจ้มอยู่พุ้น ลูกเขาไม่ใช่ลูกเรา โอเคจ้า บ๊ายบาย โอ้ย น้ำพุ